ชิญครับผม ทุกท่านประนมมือ ไปหน่อยครับว่าจุดเทียนก่อน
ครับ ครับ ใกล้แล้วครับ อืม ใกล้จะสำเร็จแล้ว ผู้ดึง
ตะเกียงใหญ่ตะเกียงใหญ่
ตะเกียงตะเกียงอยู่ฝั่ง เอา ติดไหมครับ ติดไหมครับ ติดแล้ว
พร้อมแล้วต่อไปทำพิธีถวายพระพุทธรูป ตั้งนะโมพร้อมกันพร้อมจตุปัจจัย เจ้าภาพมาจับจตุปัจจัย พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกัน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิทังเมธานัง
พิทังเมธานัง
ปริสุทธังโหตุ
ปริสุทธังโหตุ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
พุทธรูปัง
พุทธรูปัง
จตุปัจจยานิ
จะตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สะปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆาสา
โอโนชยามะ
โอโนชยา